แซ่บนัวครัวโสรยามาแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาเลิก 5 โมงก็ได้พากันมาย่างเลาะเล่นตลาดเนาะจ้า สามีโสรยาเพิ่นก็จ่มหลายมื้อแล้วแหละจ้า ว่าเพิ่นอยากกินแกงบักฟักใส่ไก่ ใส่ตีนไก่ ใส่เลือดเนาะจ้า แล้วก็กินกับข้าวปุ้น เพิ่นมักมักเด้เมนูนี้ เพิ่นจ่มให้โสรยาหลายมื้อแล้ว เพิ่นว่า แรกๆ อะ อยู่ด้วยกัน หนูทำให้พี่กินบ่อยๆ ช่วงหลังๆ หนูไม่ค่อยได้ทำเลย ว่าซั้น โสรยาก็ได้ยินคำนี้มาหลายเทื่อแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยาม พากันมาย่างตลาดซื้อของไปเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะจ้า พี่น้อง ตลาดนี่ก็มีแต่กับข้าวแซ่บๆ เนาะจ้า ย่างผ่านร้านปลาดุกย่างก็อยากอยู่เด้จ้า แต่ว่าก็ซื้อเครื่องที่ว่าสิแกงบักฟักน่ะเต็มไม้เต็มมือแล้ว ตอนนี้ก็พากันได้ของแล้วเรียบร้อย ของเต็มหน้ากระแจงรถ เต็มหน้ากระแจงรถบ่พอ พี้อยู่พี้อีก บักโมนี่ก็หน่วยบักอย่างใหญ่ หนักเนาะจ้า บ่สามารถถือได้เลย ต้องเอาไว้ครึ่งกลาง ตอนนี้ก็ได้พากันกลับห้องแล้วเนาะจ้า พากันขี่รถกลับห้อง ก็ไกลเติบอยู่เด้อจ้า ประมาณ 10 โลนี่ล่ะ เบิ่งแดด 5 โมงกว่าก็ยังแดดแฮงอยู่เนาะจ้า แดดเมืองไทยเฮา ฮ้อนฮ้อน ฮ้ายกว่าตอนเที่ยง แดดแฮงขนาดเลย ขี่มาได้จักหน่อย แดดก็เริ่มบดลงแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมง 40 แล้วเนาะจ้า ตะเว็นก็สิเริ่มตกดินแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า ระหว่างทางกลับห้องเนาะจ้า ไปตลาดกลับมาแล้ว พากันมาขี่รถ ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะจ้า ไปกลับเนาะจ้า ขี่มาได้จักหน่อยก็สิมาแวะเอาผักติ้วเนาะจ้า คนในโรงงานนี่ล่ะจ้า เพิ่นโพสต์ขายผักติ้วเนาะจ้า ก็เลยซื้อกับเพิ่นไว้มัดหนึ่ง ขาไปก็พ้อเพิ่นอยู่หน้าเฮือนอยู่จ้า ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวขากลับสิแวะเอาเนาะจ้า ตอนนี้โสรยาก็ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะจ้า ก็แวะเอาผักติ้วกับเพิ่น เอาไว้ถ้าแกงเห็ดดอกหวา นี่ ทางกลับหอโสรยาก็สิประมาณนี้เนาะจ้า พากันปลูกมัน เป็นไฮ่บักอย่างใหญ่เลย ขี่ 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 นี่จ้า ตอนนี้ก็มาฮอดห้องแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะของที่ได้ แกงบักฟักเฮาก็สิมีบักฟัก มีโหระพาเนาะจ้า แล้วก็ได้ปลากด ขนมจีนโลหนึ่งเนาะจ้า หรือว่าข้าวปุ้น แล้วก็ได้กะทิ น้ำเต้าหู้ แล้วก็นี่ล่ะจ้า ผักติ้วที่โสรยาสั่งไว้เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นปลา ปลาวง ปลากรอบเนาะจ้า โสรยามัก มันแซ่บดี โสรยาว่ามันจืดๆ มันก็บ่ได้เค็มแฮงเนาะจ้า นี่ อันนี้ก็บักโมที่โสรยาว่าแหละจ้า หน่วยบักอย่างใหญ่ ข้างในแดงดีปานหยัง อันนี้ก็ตีนไก่เนาะจ้า ครึ่งโล แล้วก็เลือดก้อนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไข่เนาะจ้า ไข่นี่ต้องมีติดห้องไว้เนาะจ้า ไข่เป็ดน่ะมีเหลืออยู่ แต่ว่าไข่ไก่นี่บ่มีเนาะจ้า แล้วแล้วโสระยาก็มาทำการล้างถ้วยก่อน ก่อนสิเฮ็ดกับข้าวก็ต้องล้างถ้วยก่อนเนาะจ้า ถ้วยที่กินมื้อคืนล่ะจ้า นี่ก็ต้องเอาของถ้วยที่ว่าแห้งแล้วไปงวมไว้อีกหม้องหนึ่งเนาะจ้า หม้องนี้สำหรับหม้องที่งวมที่ว่าถ้วยเปียกหรือว่าอิหยังเนาะจ้า นี่ก็เอาผักบุ้งที่ว่าสามีโสระยาเพิ่นไปหามามื้อวานนั่นแหละจ้า เพิ่นหามาเพิ่นก็มาแช่น้ำไว้เนาะจ้า โสระยาก็เลยว่าสิส่งเข้าตู้เย็นไว้ ย้านเวลาล้างถ้วยล้างหยัง ย้านน้ำแฟบมันกระเด็นไปใส่เนาะจ้า ก็เลยเอาถุงมาใส่เก็บไว้ มัดมัดมัดเก็บไว้ จักสิได้เฮ็ดกินมื้อใดบุ แล้วแล้วหลังจากนั้นโสระยาก็สิทำการล้างถ้วยเด้บัดทีนี้พี่น้อง ล้างถ้วย ก่อนสิล้างถ้วยเนาะจ้า โสระยาก็ต้องทำการเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน ในซิงค์นี่ถ้าเกิดเศษอาหารมันตันอยู่น้ำมันก็สิบ่ค่อยไหลเนาะจ้า โสระยาก็เลยต้องเอาไม้แหย่ๆๆๆ เพื่อสิให้น้ำมันไหลสะดวกเนาะจ้า บ่ซั้นน้ำมันก็สิไหลช้า เพราะว่าซิงค์ของโสระยานี่แนวกรองเศษอาหารมันหายเนาะจ้า จักมันหายไปไสก็บ่ฮู้ ระหว่างท่าน้ำให้มันบก เราก็มาทำการเอาข้าวออกจากหม้อเนาะจ้า ข้าวมื้อวานแหละจ้าที่สามีโสระยาเพิ่นหุงเนาะจ้า กินก็บ่หมด แถมยังบ่แช่หม้อข้าวให้อีก มายากคนล้างอีกล่ะจ้า โสระยาก็ล้างบ่ทันละได้ดอกจ้า ก็แช่ไว้ก่อนเนาะจ้า มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้ล้าง เพราะว่ามื้อนี้กินข้าวปุ้น แช่หม้อไว้ก่อน หลังจากนั้นโสระยาก็ทำการตีฟองเนาะจ้า ตีฟอง ตีฟองแล้วแล้วก็มาล้างซิงค์ ล้างเอาคราบเมือกคราบมันมันออกเนาะจ้า ล้างซิงค์แล้วแล้วก็เปิดน้ำใส่ไว้เนาะจ้า ให้ฟองมันไหลไปให้หมด หลังจากนั้นก็ทำการล้างถ้วยล้างช้อนล้างกระปุก ถูหน้าถูหลังถูซ้ายถูขวาถูจนว่ามันร้อนพู้นล่ะจ้า ถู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  ถ้วยก็บ่หลายใบดอกจ้า สามสี่ใบนี่ล่ะ
หลังจากนั้นโสระยาก็ทำการล้างมีด ล้างมีดแล้วแล้วก็สิมาล้างฝาหม้อ ล้างฝาหม้อแล้วก็เทน้ำแฟบออกจากกระปุก ล้างหม้อเนาะจ้า บัดทีนี้ล้างดากหม้อให้มันร้อนๆเลยเนาะจ้า จักสิร้อนบ่ร้อนล่ะก็ล้างไปถูๆไปจั่งซั้นล่ะจ้า
ถูหน้าถูหลังถูซ้ายถูขวาถูจนว่ากล้ามแขนขึ้นแล้วล่ะจ้า ล้างหม้อแล้วแล้วเราก็มาล้างกะละมังที่ว่าเพิ่นแช่น้ำไอ้ผักบุ้งไว้นั่นแหละจ้า ล้างล้างให้มันสะอาดเนาะจ้า พอล้างแล้วแล้วเราก็เอาไอ้น้ำแฟบจากกระปุกนั้นไปเทใส่กระทะไว้เนาะจ้า กระทะนี่ท่าล้างทีหลัง กระทะที่เพิ่นผัดผักบุ้งมื้อวานนั่นแหละจ้า ล้างแล้วแล้วหมดซุอย่างแล้วเราก็มาล้างน้ำเปล่าเนาะจ้า ล้างน้ำเปล่าออกน้ำแรกก่อน น้ำสองเราค่อยล้างทีหลังเนาะจ้า ล้างออกน้ำแรกแล้วแล้วเราก็มาต่อน้ำสอง ล้างล้างแล้วก็งวมไว้เนาะจ้า พอล้างถ้วยแล้วแล้วงวมเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิมาล้างกระทะเนาะจ้า กระทะที่เพิ่นผัดผักบุ้งมื้อวานแหละจ้า ผัดแล้วก็บ่ล้าง ก็มาให้โสระยาล้างคือเก่าเนาะจ้า หลังจากนั้นโสระยาก็สิมาฝานบักผักเนาะจ้า ฝานเปลือกออกแล้วแล้วโสระยาก็สิมาเอาเม็ดออก เอาเม็ดออกแล้วแล้วก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเนาะจ้า เป็นชิ้นน้อยๆ บ่เอาชิ้นใหญ่แรงดอกเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิยากเปื่อยเนาะจ้า เห็นเขาว่าถ้าเอาเม็ดออกนี่ก็ต้องเอาออกให้หมดเนาะจ้า บ่ซั้นเวลาแกงไปต้มไปมันก็สิส้มเนาะจ้า จักแม่นบ่แม่นโสระยาก็บ่ฮู้ดอกจ้า เห็นแต่เขาเว้ามาเนาะจ้า แต่โสระยาก็เอาออกให้หมดนั่นล่ะจ้า หั่น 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 เอาเม็ดออกให้หมดแล้วก็มาหั่น หั่น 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 จนว่าแล้วเนาะจ้า หลังจากที่เราหั่นบักฟักแล้วแล้วเนาะจ้า โสรยาก็สิทำการล้างเนาะจ้า เอาไปใส่น้ำล้างไว้เนาะจ้า เพื่อสิให้ยางให้หยังมันออกเนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็แนมไปเห็นว่าน้ำมันกระเด็นเต็มพื้นเลยเนาะจ้า ย้านย่างไปย่างมาแล้วมันมื่น โสรยาก็เลยเอาเช็ดชู่มาเช็ด เช็ด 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 เช็ดให้มันแห้งเนาะจ้า เช็ดแล้วแล้วโสรยาก็สิทำการเปิดแก๊สเด้อบัดทีนี้ อันดับแรกเราก็เปิดแก๊สให้มันไฟมันแรงๆแหน่จักหน่อย แล้วก็เอาหม้อค้างไว้เนาะจ้า หม้อค้างไว้แล้วก็เอาเทกะทิลงไป เทกะทิลงไปแล้วแล้วโสรยาก็สิเอาพริกแกงลงไปเนาะจ้า คน คน คนจนว่าให้กลิ่นพริกแกงมันสุกมันหอมขึ้นพู้นล่ะจ้า แล้วเราจั่งเอาตีนไก่ที่ว่าเราล้างไว้เรียบร้อยมาล้างมาใส่ลงไปเนาะจ้า ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยเราก็สิทำการปรุงเนาะจ้า โสรยาก็ใส่ชูรส ใส่ชูรสแล้วแล้วก็สิใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะจ้า ก็เทน้ำปลาลงไปจักหน่อยเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเนาะจ้า เพื่อสิตุ๋นตีนไก่ให้มันเปื่อยๆเนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า นี่จ้า บักฟักที่ล้างไว้เนาะจ้า หลังจากนั้นก็สิมาเด็ดโหระพาเนาะจ้า เด็ดโหระพาแล้วแล้วโสรยาก็สิเอากระปุกไปใส่ไข่ไว้เนาะจ้า ใส่เรียงไว้เนาะจ้า แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเพื่อที่ย้านป้องกันการแตกเนาะจ้า เพราะว่าโสรยาซื้อไข่เป็ดมาแล้วมันแตกเนาะจ้า อันนี้ก็มีหน่วยร้าวอยู่เด้อจ้าหน่วยหนึ่ง น่าสิร้าวตอนที่ว่าขี่รถมาเนาะจ้า หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีเนาะจ้า ตอนนี้หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้า โสรยาก็สิทำการเอาบักฟักลงไปเนาะจ้า บักฟักที่เราล้างไว้แล้วเรียบร้อยนั่นจ้า เอาใส่ลงไปเนาะจ้า เอาใส่ลงไปตุ๋นพร้อมตีนไก่นี่ล่ะจ้า สิให้มันเปื่อยๆไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้า ใส่แล้วแล้วก็คนแหน่จักหน่อยให้มันจมๆน้ำแหน่จักหน่อยเพื่อสิให้มันเปื่อยเท่าๆกันเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ ถ้าให้มันเดือดอีกเทื่อหนึ่ง พดบัวๆๆๆ เราจั่งค่อยมาเบิ่งเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า โสรยาก็เอาเลือดมาล้าง ล้างแล้วแล้วก็สิหั่นเป็นชิ้นๆเนาะจ้า เป็นคำๆ โสรยาก็สิมักใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะจ้า หั่นเป็นลูกเต๋าเนาะจ้า เป็นสี่เหลี่ยมๆเนาะจ้า หลังจากหม้อเดือดพดบดๆแล้วเนาะจ้า ผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีเนาะจ้า โสรยาก็สิทำการคนๆ แล้วก็ซิมเบิ่งเนาะจ้าว่ารสชาติมันได้ยัง รสชาติได้แล้ว โสรยาก็สิทำการใส่เลือดลงไปเนาะจ้า ใส่เลือดลงไปแล้วแล้วก็สิใส่โหระพาลงไปเนาะจ้า ทำการพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า โสรยาก็ได้ยกหม้อแกงเข้ามาในห้องเนาะจ้า เพื่อสิจะกินเนาะจ้า ตั้งโต๊ะตั้งหยัง ตั้งโต๊ะแล้วแล้วก็สิจับข้าวปุ้นใส่คนละถ้วยเนาะจ้า มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย มื้อนี้โสรยาก็สิจับให้เพิ่นสีหลายๆแหน่เด้อจ้า เห็นเพิ่นจ่มอยากกินหลายมื้อแล้วเนาะจ้า ใส่แล้วแล้วก็สิเทน้ำราดลงไปเนาะจ้า แกงฟักมื้อนี้ก็สิแบบข้นๆ กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆ เลยเนาะจ้า โสรยาก็สิใส่ตีนไก่แล้วก็เลือดเนาะจ้า แล้วก็มีกับข้าวมาเสริมเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นหมกหม้อหน่อไม้เนาะจ้า แล้วก็แกงที่ว่าที่โสรยาสิตัดลงก็เป็นแกงเอามาจากโรงอาหารเนาะจ้า มื้อนี้โรงอาหารเพิ่นเฮ็ดแกงเปอเนาะจ้า พี่น้องก็สิสงสัยแหละเนาะจ้าว่าเอามากินมันเข้ากันอยู่ติ แกงหน่อไม้กับไอ้หมกหม้อหน่อไม้ บ่เข้าดอกจ้า แต่โสรยาก็สิเอามากินเนาะจ้า เอาไว้มันก็บูดมันก็เสียเนาะจ้า เสียดายเนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็ได้เอิ้นสามีมากินเนาะจ้า มาฮอดเพิ่นก็นั่งจ๊อกกินเลยเนาะจ้า โสรยาก็เฮ็ดหมดซุอย่าง เพิ่นมีหน้าที่มานั่งกินเข้ากล้องกินเนาะจ้า ปานนั้นเพิ่นก็ยังจ่มอยู่ว่า เอ้ย ให้พี่มาเข้ากล้องด้วยทำไม ว่าซั้น ก็คนอยากให้มานั่งกินนำเนาะ อยากมีหมู่กิน มีหมู่นั่งคุยแหม เพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาแหน่เนาะ ก็พากันกินเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ โสรยาก็เลยถามเพิ่นว่า อร่อยไหม รสชาติเป็นไงมั่ง เข้มข้นไหม เค็มไหม เผ็ดไหม เพิ่นก็เลยว่า บ่เผ็ด ไม่เผ็ด พอดี เพิ่นว่า ไม่เค็ม พอดี เพิ่นก็ว่าอิหยังก็ว่าพอดีหมดนั่นล่ะค่ะ คนเพิ่นมักเนาะ เพิ่นอยากเนาะ ย้านเมียบ่เฮ็ดให้กินอีกละหวา ถามอันใดก็ตอบมีแต่พอดี พอดีเนาะจ้า หลังจากนั้นก็พากันกิน กิน กิน คุยไปกันนำเนาะจ้า โสรยากินไปกินมาก็มีความรู้สึกว่าอยากเติมน้ำอีกเนาะจ้า ก็เลยให้เพิ่นยกหม้อมาให้ทางนี้ เติมน้ำ เติมเลือด เติมบักฟักอีกเนาะจ้า โสรยามักน้ำแบบแฉะๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้า หลังจากนั้นก็พากันกิน กิน กินเนาะจ้า แกงฟักนี่ก็เป็นของที่เพิ่นมักเนาะจ้า เพิ่นก็สิกินได้หลายแหน่จักหน่อย แต่ตีนไก่นี่ก็แห้นดีปานหยัง มันเปื่อยดีเนาะจ้า โสรยาตุ๋นก็บักอย่างโดนเนาะจ้า กินไปกินมา เพิ่นก็ถามเนาะจ้า ว่าไอ้แกงหน่อไม้เป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นก็บ่ได้กินนำดอกหวา แกงหน่อไม้โรงอาหารเนาะจ้า โสรยาก็เลยว่าก็พอกินได้อยู่ ก็แซ่บของเพิ่นอยู่เนาะจ้า บัดทีนี้กินไปกินมาเพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นก็ถาม พี่ขอลุกไปได้ไหม พี่อิ่มแล้ว ว่าซั้นว่า ก็เลยว่าก็ลุกไปโลด บ่มีผู้ใดว่าหยังเดะล่ะ ก็ลุกไปเปิดน้ำเปิดท่ากินเนาะจ้า กินก็กินอยู่หลังกล้องนั่นแหละ แล้วก็แถมยังมาชวนเฮาคุยอีกเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกโสรยาแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ